สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง 101 วิธีคิดสร้างบวกค่ะ ในวันนี้ค่ะ ครูหม่อมจะมาไขข้อข้องใจเรื่อง time out คืออะไร และทำไมครูหม่อมถึงอยากให้หลีกเลี่ยงวิธีนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ คงเคยได้ยินหรือเคยใช้วิธีการ time out หรือการให้ลูกนั้นเข้ามุมค่ะ time out หรือการให้ลูกเข้ามุมนั้นก็คือ การที่เรานั้นแยกเด็กออกไปเมื่อมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และกำหนดเวลาว่ากี่นาทีจึงจะสามารถกลับเข้ามาได้ เพื่อให้ลูกของเรานั้นสำนึกผิดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากพี่น้องกำลังเล่นกันอยู่ค่ะ แล้วน้องเกิดไม่พอใจพี่ขึ้นมา แล้วตีพี่เข้าไปหนึ่งที คุณพ่อคุณแม่อาจจะรีบวิ่งมาแล้วบอกลูกว่า ตีพี่ไม่ได้ ไป time out หรือไปเข้ามุม 5 นาทีแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่เป็นต้นค่ะ ครูหม่อมมีเหตุผล 3 ประการค่ะ ที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่หลีกเลี่ยงวิธีการ time out หรือวิธีการให้ลูกเข้ามุมค่ะ เพราะว่าข้อที่ 1 หากว่าเราบอกลูกว่า 5 นาที แต่ว่าลูกเนี่ยแยกไปแล้ว 5 นาที ภายใน 3 นาทีนั้นเขารู้สึกว่าเขาอยากกลับเข้ามาเล่นกับพี่แล้ว คุณพ่อคุณแม่จำเป็นต้องบอกอีกค่ะว่า ยังไม่ครบ 5 นาที ให้ไปยืนต่ออีก 2 นาที คุณพ่อคุณแม่เชื่อไหมคะว่าอีก 2 นาทีนั้นเขาไม่ได้สำนึกผิดค่ะ แต่เขานั้นจะไม่สามารถรอได้ และจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมขึ้นมาอีก ประการที่ 2 นั่นก็คือ หากว่าลูกเรายืนครบ 5 นาทีแล้ว และเราบอกว่าครบ 5 นาทีแล้วกลับเข้ามาได้ ลูกของเราอาจจะมีอารมณ์ที่ยังไม่พร้อม ยังโกรธพี่อยู่ ก็จะแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอีกเช่นเคยค่ะ ประการที่ 3 ค่ะ การกำหนดเวลานั้นจะทำให้ลูกของเรานั้นมีจิตใจจดจ่อที่จะแสดงความต้องการของเขาออกมา มากกว่าที่จะคิดทบทวนว่าเขาควรจะทำอย่างไรกับเรื่องที่ผ่านมาค่ะ โดย 3 ประการนี้ครูหม่อมจึงอยากให้หลีกเลี่ยงวิธีการ time out ค่ะ ในครั้งหน้าค่ะ ครูหม่อมจะนำเทคนิคดีๆ เทคนิคสร้างสรรค์ที่นำมาแทน time out ค่ะสำหรับในวันนี้ครูหม่อมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ